สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นไงบ้างวันนี้ครูมาเพราะอุปกรณ์เสริม จะได้ไม่อยู่คนเดียวอีกต่อไป เหมือนแม่ค้าไหม คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ ขอชื่นชมก่อนผลงานที่น้องๆ ที่หนูๆส่งเข้ามา เดี๋ยวเรามาดูกันทีละอันดีกว่าว่าเรามีผลงานของใครบ้างที่เราจะเอามาอวดกันในวันนี้ เห็นไหมอันแรก บรรยากาศการเรียนที่บ้านครูเอาวันนี้ก่อน ดูซิรูปใครคนที่หนึ่งตึงตึงตึง รูปใครไปดูเอาเองเดากันเอาเอง แต่ครูชอบรูปนี้มากเลยมีน้องแมวเป็นผู้ควบคุมในการทำการบ้าน น่ารักที่สุดเลยนะคะและนี่ผลงานที่เอาเข้ามาใหม่ค่ะ ของน้องโอนนะคะ สวยงามจริงๆ น้องมะปราง น้องน้อยนา รู้สึกครูจะกดเร็วเกินไป พูดเร็วเกินไป ทุกอย่างจะเริ่มช้าลงแล้ว อินเทอร์เน็ตเป็นอะไรก็ไม่รู้ ว้าว ผลงานของใครคะเต็งหนึ่งนี่เองสุดหล่อของเราเต็งหนึ่งเท่มากเลยส่งสติกเกอร์มาด้วย ของน้องปังเปานะคะเลดี้สีชมพูเชียว ของน้องเปาเสื้อชมพูผมชมพูด้วยน่ารักมากเลยคุณครูชอบมากเลย ทีนี้เนี่ยเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของ พระบรมราชินี คุณครูเชิญชวนให้เด็กๆทุกคนทำความดีถวายแก่ราชินีใช่ไหมคะ ดูซิว่าใครทำอะไรบ้าง น้องไข่มุกปล่อยปลาเป็นพระราชกุศลค่ะ อุ้ยเราต้องใช้อุปกรณ์ เยี่ยมยอดมากเลยทำความดีเป็นพระราชกุศล แล้วก็มีจิตอาสา โดยการกวาดใบไม้น่ารักที่สุดเลยค่ะ น้องไข่มุก ต่อไปนะคะ ใครเอ่ยหนุ่มหล่อของเรา น้องเต็งหนึ่งล้างจานซักผ้าเป็นลูกที่น่ารักของคุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่คุณน้าคุณป้าคุณอาเต็มบ้านเลยน่ารักที่สุดเลย น้องเนน้องเนของเราก็กวาดบ้านเช็ดโต๊ะน่ารักจริงๆค่ะ วิสาวน้อยคนไหนเนี่ย สาวน้อยใครเอ่ย สาวน้อยโดเรมอนมีล้างจานกรอกน้ำมีทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ด้วย แฮชแท็กถูกใจนะคะ กวาดบ้าน น้อยหน่านะจ๊ะ ล้างจานกวาดบ้านกรอกน้ำเข้าตู้เย็นเก่งจริง ๆ เลยช่วยงานคุณยาย วิลูกใครเอ่ย ลูกใครกับผู้ควบคุมทำการบ้านกับน้องแมวเหมียว หนูตากผ้าขัดรองเท้าแล้วก็ล้างจาน นี่สาวสวยของเราทำงานเยอะมากเลยเลี้ยงน้อง เลี้ยงน้องทำการบ้านแล้วก็สอนการบ้านน้องด้วยอีกสุดยอดจริง ๆ เลยค่ะมะปรางกินข้าวเก็บที่นอนกวาดบ้าน สาวสวยของเรานะคะ ล้างจานจัดของแล้วก็ซักผ้า ขอบใจมากๆเลยนะคะ ที่หนูร่วมกิจกรรมทำความดี ถวายเป็นพระราชกุศล เด็กๆทุกคนน่ารักจริง ๆ เลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาขอเริ่มเรื่องของตัวเลขละกัน ตัวเลขของเราในเล่มวิชาคณิตศาสตร์ เมื่อเช้ารู้สึกเมื่อเช้าแล้วเมื่อวานมีน้องเปาถาม แล้วก็น้องมะปรางถามคุณครูเข้ามานะคะ ตัวเลขสื่อความหมาย ทีนี้เราจะมาคุยกันก่อนว่าตัวเลขคืออะไร ตัวเลขก็คือตัวเลขถูกไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่ตัวเลขเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วตั้งแต่ยุคหินเลยเด็กๆเชื่อไหมคะเขาเอาไว้เป็นสัญลักษณ์เพื่อสื่อสารกันว่าอันเนี้ย ปากกาหนึ่งแท่งอันเนี้ยสองแท่งนะโดยสัญลักษณ์ก็จะเป็นไปในรูปแบบต่างๆที่คุณครูตัวอย่างมายกตัวอย่างมาภาพการ์ตูนด้านล่างนะคะจะเป็นชาวยุคหินฟลินสโตน แบบนี้นะคะ ชาวยุคหินที่เขาจะเขียนอยู่ บนกำแพงถ้ำ เพื่อสื่อสารกับเพื่อนๆหรืออาจจะจดจำไว้ของเขาเองก็ได้ หรือข้างด้านบนที่เป็นตารางที่เป็นตัวอักษร แปลกๆก็จะเป็นของชาวอียิปต์หรือข้างล่าง อุ๊ปส์ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นโอเคกลับมาแล้วทุกอย่างยังปกติอยู่อย่างข้างล่างก็จะเป็นของชาวโรมันเราจะเห็นได้ว่าตัวเลขเนี่ยในแต่ละมุมโลกเขาก็จะใช้ที่หลากหลายกันไปประเทศไทยของเราเราก็ใช้อักษรไทยแล้วก็ใช้อักษรฮินดูอาหรับิกซึ่งเป็นมาตรฐานสากลเดี๋ยวเราจะดูกันต่อไปนะคะ เนี่ยอันแรกนะคะตัวเลขฮินดูอาหรับิก เป็นตัวเลขที่เขาใช้เหมือนกันทั่วโลกเลย เพราะว่าแต่ละประเทศเขาก็จะมีอักษรของเขาถูกไหมแต่ว่าเวลาเรามาคุยกันเดี๋ยวเราจะคุยกันไม่รู้เรื่องเราจำเป็นจะต้องมีตัวเลขฮินดูอาหรับิกเพื่อสื่อสารกับคนทั้งโลกได้เลยทีเดียว ใครชอบต้องกดไลค์กดแชร์ให้ครูนะคะรู้สึกเหมือนเป็นแม่ค้าออนไลน์ไงไม่รู้ <laughs> ต่อไป เห็นตัวเลขไทยไหมคะ0 1 2 3 4ครูรู้ว่าหนูก็คงคุ้นชินกันอยู่แล้วสำหรับตัวเลขไทยด้านล่างนี้ ปุ๊บทำไมปากกาครูใช้ไม่ได้ผลเอาใหม่ขออีกรอบด้านล่างนะคะ ด้านล่างนี้ก็คือ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9แสดงว่าตัวเลขไทยข้างล่างนี้ค่ะเป็นตัวเลขที่เราควรรู้ในฐานะคนไทยเราใช้ด้วยความภาคภูมิใจว่าตัวเลขไทยของเราก็มีดีด้วยเช่นกัน ไปต่อนะเรื่องพวกนี้คุณจะไปเร็วๆนะเราเรียนกันมาแล้วหน้านี้จงเขียนตัวเลขไทยและตัวหนังสือ คิดว่าไม่น่ายากทุกคนเข้าใจนะว่าตัวเลขไทยคืออะไรคือไอ้หน้าเมื่อกี้นี้ตัวหนังสือแปลว่าอะไรอย่างเช่นข้อแรกตัวเลขนี้คือตัวเลขอะไรคะ8เราก็เขียนไปสระแอปอปาดอเด็ก8อันนี้ล่ะคะข้อที่2ตัวเลขอะไรเอ่ย30 30อะไร30อะไรจ๊ะ32หนูก็เขียนไปตัวเลข3ตัวเลข2อุ้ยครูเชื่อว่าพวกหนูลายมือสวยกว่าครูแน่เลยแน่นอนเลยแล้วก็ตัวหนังสือหนูก็เขียนไปเลยว่า32โอเคไหม ไม่ยากเนาะ ครูคิดว่าไม่น่ายากอันนี้ทบทวนของเก่าที่เคยเรียนไปแล้วป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ของเราเราจะ advance ขึ้นใครที่ทำหน้านี้เสร็จแล้วไปส่วนต่อไป ส่วนต่อไปของเราทำอะไรอุ๊ปส์แป๊บนึงนะจ๊ะ รู้สึกว่าว้าวอันนี้ตัวเลขจะยาก ไม่ได้ยากครูว่ามันแค่เยอะขึ้นเฉยๆ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันก่อนว่าตัวเลขแต่ละหลักมันอ่านว่าอะไรครูเชื่อว่าพวกหนูทำได้นะคะใครทำไม่ได้งงโทรศัพท์เข้ามาโทรเฟซเข้ามาอย่างเช่นข้อที่1 2 4 3 5 6 2 4 3 5 6ครูก็ใส่ในช่องใครที่จำไม่ได้หรือกลัวงง2 4 3 5 6จำไว้เสมอนะคะตัวเลขตัวแรกตัวเลขตัวที่อยู่ทางขวามือสุดจะเริ่มที่หลักหน่วย เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆดูไปทีละอันมันจะอ่านว่า 24,356 ถูกไหมเอ่ย ใครงงไหม อันนี้ครูแค่ไล่มาทีละหลักไล่มาทีละตัวนะจ๊ะสำหรับตารางอันนี้จะช่วยสำหรับคนที่งงเวลาเจอตัวเลขเยอะๆไหนมาดูอันที่สองมั่งอันที่สองตัวเลขอะไรเอ่ย1 2 3 4 5 0คุณครูเริ่มจากตรงนี้เลย0 5 4 3 2 1หนูเห็นไหมว่าเลขหนึ่งอยู่ที่อะไรจ๊ะเลขหนึ่งอยู่ที่หลักแสนเพราะฉะนั้นมันคือ123,450โอเคไหม ลองทำดูลองเอาใครที่นึกไม่ออกลองเอาตัวเลขใส่ในตารางแล้วค่อยๆฝึกอ่าน นะจ๊ะ จุ๊บๆใครไม่ได้เช่นเคยโทร Messenger เข้ามาหรือว่าเราตั้งกลุ่มไลน์กันก็ได้อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่หนูจะต้องค่อยๆอ่านว่าตัวเลขแต่ละอันเนี่ยมันอ่านว่าอะไรแล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือมาอย่างเช่นข้อแรก อ่านว่าอะไรจ้าลองคิดในใจก่อนติ๊กตัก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 200,000เวลาหนูเขียนลงไปหนูก็เขียนว่า2 สองสองสระแอสอเสือนอหนูแสน200,000แบบนี้เป็นต้น ถ้าครูพูดไวไปหรือจะให้ปรับเปลี่ยนยังไงในวิดีโอบอกนะเพราะครูไม่รู้ตัวหรอกว่าครูพูดไวไปหรือเปล่า อย่างเช่นอันนี้แต่อันนี้จะง่ายขึ้นอันนี้ เขาจะอ่านมาให้เราแล้วให้เราเขียนกลับเป็นตัวเลขทั้งฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทย 9,456,403 ลองดูเอานะจ๊ะ วันนี้คุณครูจะขอมอบหมายให้พวกหนูทำเป้าหมายของฉันเหมือนเดิมอย่าลืมทำเป้าหมายของฉันเสร็จแล้วส่งเข้ามาอวดใครกวาดบ้านถูบ้านยังไงถ่ายรูปกวาดบ้านถูบ้านเข้ามาอวดเพื่อนๆกันด้วยนะและจัดการวิชาคณิตศาสตร์ให้เรียบร้อยใครทำไม่ได้ย้ำเหมือนเดิมนะจ๊ะโทรเข้ามาเร่เข้ามานะคะคุณครูรออยู่ในเวลาราชการนะจ๊ะที่รักอย่าโทรมาเที่ยงคืนนะครูไม่รับโทรศัพท์นะเที่ยงคืนครูหลับไปแล้วนะจ๊ะจบ โอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้ขอฝากการบ้านไว้เท่านี้ก่อนละกันจ้าขอบใจจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ